สวัสดีครับ พามาเบิงควายของพ่อโมดนะครับ อยู่ที่ธัญญะคลอง3นะครับ เพิ่นเปิดราคานะครับ ตัวเผือกตัวนี้ 65,000 ครับ กับลูกมันออกวังเดือนกุมภาพันธ์นะครับ แล้วก็ มีแม่มูลาตัวหนึ่งนะครับ กำลังย่างไปลงน้ำนะครับผม เปิด 95,000 ท้องยิ่งใหญ่นะครับ เจ้ายิ่งใหญ่ของ อยู่ หน้ากลางครับ เพิ่นซื้อมาจากหันเลยนะครับ เพิ่นเปิดไว้ 95,000 นะครับท้องใหญ่แล้วนะครับ ใกล้สิออกแล้วนะครับ พ่อโมดว่า ตัวเผือกนี่ก็ท้อง ลูกของซูโม่นะครับ ลูกซูโม่ก็ขายไปแล้วนะครับ เจ้าสร้างตะกี้ก็อยู่นี่แหละครับ เพิ่นซื้อ ไปทางหนองบัวนะครับ คนหนองบัวก็ขายไปขอนแก่นนะครับ เจ้าสร้างนะครับ ลูก ซูโม่นะครับ อันนี้เป็นควายน้อยนะครับ เพิ่นซื้อมาขุนไว้นะครับ เพิ่นไว้ถ้าขายนะครับ เดี๋ยวเบอร์โทรผมจะขึ้นไว้ให้ นะครับ ตอน ในคลิปเลยนะครับไอ หัวข้อคลิปนะครับ ผมจะขึ้นให้ ควายก็งามนะครับ ควายงามนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ แม่เผือกนี่ก็สูงประมาณ140นะครับ ประมาณ140ก็ผู้ใดสนใจก็ใครโทรมาสอบถามเอานะครับ นอนแล้วครับ โอ้น้ำหลายนะครับ ก็เป็นบรรยากาศนอนน้ำนะครับ ก็มีควายน้อยหลายครับตอนนี้เราซื้อเขามา เลี้ยงขุนนะครับ งามนะครับพามาเบิ่งแม่เผือกอีกแม่หนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นแม่เผือกนะครับ ลูกมีลูกน้ำนะครับ ตัวนี้ก็สูง140กว่านะครับเนี่ย ย้อนแสงแดนะครับ พุ่นครับควายมูล่าตัวนั้นแหละครับที่ว่า90กว่า มักก็ค่อยโทรมาสอบถามเอานะครับ มาเบิ่งเอานะครับ เพราะว่าพ่อเพิ่นก็บ่อยู่นะครับ ให้เบิ่งให้ชมบรรยากาศนะครับผม เลี้ยงอยู่คลอง3นะครับธัญบุรีเลย โอ้ควายเผือกตัวนี้ให้ลูกงามนะครับ ลูกแข้งขาบักใหญ่นะครับกลมเลยนะครับ เบิ่งนมครับนม เหี่ยลงพื้นเลยนะครับล้นปาก งามงามนะครับคู่นี้ นี่นะครับ โอ้คู่นี้งามนะครับ ลูกโอ้ลูกกลมปานบักต้นนะครับ ลูกงามอีหลีนะครับ ลูกตัวผู้นะครับ ก็เปื้อนได้จักหน่อยนะครับแม่ก็สิส่ง ท้องใหญ่แล้วล่ะผมว่า เพราะว่าลูกมันก็สิเกือบปีแล้วนะครับ แข้งขาดีนะครับควายเผือกตัวนี้ เผือกน้อยตัวนี้นะครับ เบิ่งบรรยากาศนะครับเนี่ยโอ้ยตัวนี้ก็งาม ตัวแม่หรือตัวผู้เนาะเนี่ย โอ้ยาวดีนะครับควายน้อยตัวนี้ น่าจะเป็นลูกแม่ ตอนผมมาบางหันมันออกตอน ต้นปีนะครับเนี่ย อ๋อตัวนี้เป็นตัวผู้ น่าจะเป็นหุ่นตัวนอนอยู่มุมสุดหุ่นนะครับ เป็นลูกแม่ใหญ่ที่ตอนผมมาตะกี้มันออกนะครับ ตอนผมมาแรกๆเลยนะครับ บรรยากาศดีนะครับเนี่ย ปล่อยเลี้ยงเลยนะครับ เพิ่นปล่อยเลยนะครับยามมื้อแลงก็ย่างไปคอกเอาเองนะครับ บ่ได้มาเฝ้ามาหยังนะครับมาเบิ่งแต่ยามมื้อเช้ากับยามมื้อแลงนะครับ กินอิ่มแล้วนะครับช่วงนี้ก็นอนน้ำเพราะว่าเพิ่น บ่ได้อยู่นะครับคอกก็หิวยามใดก็ย่างออกมากินเลยนะครับ ก็เลย อิ่ม อิ่มไว โอ้ควายน้อยตัวนี้ยาวดีนะครับ นี่ ควายผู้น้อยตัวนี้นะครับสายเลือดน่าจะดีเติบนะครับ ต้องเข้ามาเบิ่งนะครับ หนังหนาดีนะครับ สูงนะครับแข้งขาใหญ่ดีนะครับ ตัวนี้ ผมก็มักบรรยากาศนะครับ จังซี่ล่ะอยู่ใกล้ก็เลยได้มาเบิ่งนะครับ เที่ยวมาเบิ่งมาเล่น ผมเลาะมาพู้นตั้งแต่ฟังพุ่นนะครับ ติดดิมเวอร์เลยนะครับผมเลาะเบิ่งมา ขี่รถหาอยู่ ฝั่งนั่นบ่เห็นนะครับ ก็เลยโทรถาม พ่อโมดนะครับ ก็เลย เลาะมาเบิ่งฝั่งทางพี้ ก็เลยเห็นนะครับ ที่แรกเห็นสองตัวนะครับ กินหญ้าอยู่ ย่างมา มันย่างมานอนน้ำนะครับ ก็เลยย่างตามมานะครับ ก็เลยเห็น นอนน้ำอยู่นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe นะครับ กดติดตามนะครับ ที่สำคัญกดกระดิ่ง นะครับ เพื่อมีคลิปใหม่ๆลงสิ บ่ได้พลาดนะครับสิได้เห็นก่อนหมู่เลยนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ